เย้สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม วันนี้อยู่กับผม K.1440 นะครับ วันนี้เรากลับมาอยู่กันในเกม Roblox กับ map Grow a garden กันอีกครั้งนะครับผมเดี๋ยวเจ้านี่ก็คือไดโนเสาร์ที่ผมได้มาจากสวนในครั้งที่แล้วนะครับ สวนเมื่อไหร่เราได้มาจากอีเวนต์สิเออผมได้มาจากอีเวนต์นะครับ ซึ่งมันก็คือเจ้า raptor นี่ครับผมถือไปให้เลย แต่ผมปล่อยมันไม่ได้หรอกเดี๋ยวมันกินสเตโกซอรัส เฮ้สเตโกซอรัส มันไปไหนแล้วล่ะเนี่ย อ๋อ นี่ไง ไม่มันเขียวเหมือนกันอะ เฮ้ย สเตโกซอรัสผมหาย โอ้บลูเบอร์รี่ยักษ์ โอเคครับ เรามาดูกันว่าบลูเบอร์รี่ยักษ์ อ๋อ นี่ไงสเตโกซอรัส นี่ เออ ไดโนเสาร์เรายังอยู่นะครับเนี่ย แต่ในครั้งนี้ผมก็จะมาฟักไข่นะครับ ซึ่งเป็นไข่ระดับธรรมดาสามฟอง ดังนั้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราจะสุ่มดวงกันนะครับ ว่าเราจะได้อะไร โอเค ซึ่งผมก็ได้โอ้ข้าวโพดเราโตแล้วนะครับ เก็บไปขายกันนี่ไงข้าวโพดข้าวโพด ไปเราไปขาย corn กันนะครับ นี่คือข้าวโพด มันคือข้าวโพดจริงเหรอครับเนี่ยทุกคนดู เก็บข้าวโพดขาย เก็บแล้วก็เดี๋ยวผมอยากเห็นบลูเบอร์รี่ยักษ์น่ะบลูเบอร์รี่กิโลหนึ่งใช่ไหมโอ้โอเคครับเราได้แล้วบลูเบอร์รี่กิโลหนึ่งอันนี้ใหญ่มากใหญ่กว่าหัวเราอีกนะครับเนี่ย แต่ผมไม่เชื่อว่ามันกิโลหนึ่งจริงๆไหมเอา ของพวกนี้มันขายไม่ได้อยู่แล้วล่ะครับเราก็จะมาขาย ฉันต้องการ ขายอันนี้อะนะ ได้เลยเพื่อนเอาไป ทุกคนครับ ผมตาฝาดใช่ไหมครับมาลองอีกรอบนะครับแต่เดี๋ยวเราก็มีในกระเป๋าดิ นี่ข้าวโพดไป ไปขายนะครับไปเลย ไม่จริงใช่ไหมครับ ผมไม่อยากปลูกเลยเห็นแบบนี้ราคาแค่สามสิบหกเหรียญ สามสิบหกเหรียญแต่ว่าแอปเปิลเราก็โตกันหมดแล้วนะครับแน่นอนว่าต้องใช้เวลารอฟักอีกสักพักหนึ่งเลย ในระหว่างนี้ผมก็จะเก็บปุ๊บปุ๊บปุ๊บเดี๋ยวเราไปดู quest ดีกว่าครับว่าวันนี้เราจะทำ quest อะไร วินั่นอะไรนะอีเวนต์ใหม่หรือนั่นโว้ เอ้ยเซน ลิควายอะไรเนี่ยนักบวชมานั่งอะไรที่นี่แถมใส่แว่นตาด้วยหนวด ไม่มีหนวดนะครับดูหนุ่มมากเลยแถมใส่หมวกสไตล์จีนๆเนี่ย ใคร แกเป็นใคร ฉันชื่อเซนชาเลเนอร์นักบวชชาเลเนอร์เหรอเซนคาเลเนอร์ให้พืชชั้นสี่ฉันจะให้อะไรนายสักอย่างเดี๋ยวพูดใหม่สิ แคนเนเลอร์เซนแคนเนเลอร์นะครับเราต้องมาหาเจ้าเซนแคนเนเลอร์ ซึ่งฉันจะ ให้อะไรเติบอะไรสักอย่างที่มันเติบโตใช่ไหมงั้นผมขอลองให้สตรอเบอรี่ลูกนี้นะ เอานี่ไป อ้าวพืชอะไรเหรอ เดี๋ยวผมฟังมันดูใหม่ก่อนนะครับ แทนคิวพืชอะไรพืชอะไรอ่ะ ช่างมันเถอะครับ <laughs> เราไม่เอา ผมไม่รู้หรอกว่ามันคือพืชอะไรเพราะผมไม่ได้รู้ข้อมูลเกี่ยวกับพืชชนิดนั้นมากเลย แต่เรามาดู quest นะครับ มาเร็วพ่อค้า โอ้หวัดดีครับหวัดดี เอ้ยเดี๋ยวไม่ใช่เจ๊ไม่ใช่พ่อค้านี่ เจ๊มาเมื่อไหร่เนี่ยผมจำได้ว่าเราไม่เคยมีเจ๊นะ เออเก็บสตรอเบอรี่ร้อย ไม่เก็บบลูเบอรี่ร้อยลูกนะครับ ปลูกแตงโมห้าต้น แล้วก็ เก็บสตรอเบอรี่ห้าสิบลูก โอเค มันไม่น่ายากกับเรานะครับ เรามาทำ quest กันเถอะ รอสัตว์ฟักนะครับ ปุ๊บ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 วิชาเก็บเบอร์รี่ฟึบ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 เก็บในน้ำใจเลยนะครับ เก็บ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 อย่างเดียวเออ เอาตรงๆนะครับ ผมไม่อยากขายเลยอุ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรนั่นเฮ้ยเฮ้ยพระเจ้ามันอะไรแก้วมังกรยักษ์ เฮ้ยผมไม่กล้าขายเลยนะในแบบนี้นี่นี่จะไม่ให้ผมขายเลยใช่ไหม นี่อะไร เบอร์รี่โดนลมนะครับ ไหนมาดูกัน แก้วมังกรยักษ์เออเดี๋ยวค้นค้นหานะครับ เอ้ยหาไม่ได้เหรอ นี่ไงนี่ไง dragon fruit ใช่เจอแล้วพิมพ์แค่ว่า dragon ก็เจอแล้วนะครับเฮ้ยสี่สิบหกกิโลเฮ้ยเป็นไปได้ยังไง เป็นไปได้ยังไงครับเนี่ยทุกคนเฮ้ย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 แก้วมังกรยักษ์โอ้ไม่ ทุกคนครับผมไม่ควรขายมันนะดูสิดู เราแห่ได้เลยนะเนี่ยแห่อ้อมสวนดีกว่าครับแอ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 วิธีศักดิ์สิทธิ์แก้วมังกรยักษ์ ผมไม่เคยเห็นอะไรที่มันใหญ่แบบนี้เลยนะครับนี่มันใหญ่จนเจดีเลยแล้วเนี่ยเจดีหนึ่งอันน่ะ เจดีเขาเรียกเป็นอันเหรอ โอเคครับแก้วมังกรอันนี้เราก็มาขายมันดูกันครับว่ามันจะได้ราคาเท่าไหร่นะแก้วมังกรเล็ก ไปที่ขายนะครับลุงขอขายแก้วมังกรอันนี้หน่อย ฉันขอขายนี่นะลุงได้เท่าไหร่เอ่ยแปดพันเองเหรอขี้งกจังลุงเนี่ย ดูเรามีอะไรบ้างนะครับที่เราจะไม่ขาย เอ่อ รัฟเฟิลเซียเจ้าต้นดอกบัวผุดเราก็ไม่ขายนะ อันนี้โดนเบอร์รี่เบอร์รี่โดนลม อ่าไม่มีอะไรนะครับเราไม่ต้องขายแล้วโอเคงั้นก็ขายเกลี้ยงเลยนะครับเราขายเกลี้ยงเลยแล้วกัน ฉันต้องการขายช่องเก็บของของฉันน่ะ เอาไปเลยสองหมื่นหรือสองพันก็ไม่รู้นะครับมองไม่ทันช่างมัน แต่ว่าแก้วมังกรสี่สิบหกกิโลนี่มันนี่มันแก้วมังกรยักษ์มันไม่ใช่แค่แก้วมังกรเฉยๆนะครับมันแก้วมังกรขนาดไซส์ยักษ์มหึมาเลยมันใหญ่กว่าตัวอะไรซะอีกนะเนี่ยสี่สิบหกกิโลใหญ่มาก ผมนึกว่าผมจับวานไว้ซะอีกนะเนี่ยเออ สวยงามนะครับแก้วมังกรยักษ์เนี่ย โอ้ ไม่เป็นไรครับเรามาเก็บต่อเก็บบลูเบอรี่ร้อยลูกนะครับบลูเบอรี่เรามีเยอะมากเลยนะจะว่าไป สัตว์เหลืออีกกี่นาทีครับมาดูกันโอ้ใช่ผมยังมีพืชที่ต้องปลูกนี่นะเรามาปลูกกันเลย daffodil กับอะไร daffodil กับอะไรนะ แอปเปิลนะครับเราจะปลูกแอปเปิลกันโอเคผมได้แอปเปิลมาแล้วผมก็ปลูกแอปเปิลลงไปแล้วก็ปลูกเจ้าดอกไม้เหลืองๆนี่นะละกันนะครับผม มันไม่ได้มีมูลค่าอะไรเยอะหรอกครับโอ้มันปลูกซ้อนกันอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ แล้วก็ corn นะครับข้าวโพดโอ้ยไม่ใช่หยิบผิดอันนะครับมันไม่ใช่แครอทนะนี่ ปลูกไว้เลยนะครับเราจะทำสวนข้าวโพดตรงนี้กัน ดูสิครับเรามีสวนที่สวยงามมากเลยนะถึงถึงของผมอาจจะยังไม่อลังการเท่าไหร่นะครับ มันไม่อลังการอยู่แล้วเพราะว่าอะไรอุ้ยเบอร์รี่อุ้ยมะเขือเทศน้ำเงินผมเพิ่งเคยเห็นเหมือนกันเก็บมาให้หมดเลยครับเก็บมาให้หมด อุ้ยมะเขือเทศโดนหินมะเขือเทศกลายเป็นหินด้วย กระต่ายอย่ามากวนดิขอเก็บของในสวนหน่อยเก็บให้หมดเลยครับเอาให้เตียนไปเลยย่า <laughs> นี่ผมจะเอาเทศเก็บให้มันเกลี้ยงสวนดูซิว่ามันถึงร้อยลูกหรือยังผมก็ไม่รู้ไม่ได้นับนะครับ คือเราเก็บอย่างเดียวเลยนะตอนนี้โอเคครับ โอ้ยบลูเบอรี่เมล็ดบลูเบอรี่เมล็ดบลูเบอรี่โอเคครับ เอามาแทนแครอทช่องนี้เลยแล้วเราก็ มันยัดตรงไหนได้อีก โอเคครับมันยัดได้ <laughs> นี่คือเราปลูกจนมันไม่มีที่ว่างแล้วนะบลูเบอรี่นี่เราเยอะมากเลยนะบลูเบอรี่บลูเบอรี่ร้อยเมล็ดมันจะถึงหรือเปล่าเนี่ยโอ้เต็มแล้วนะครับ เก็บเยอะไป ไม่เป็นไรครับเรามาดู เราต้องมาดูเลย skip ครับมันคงต้องใช้เวลาเดินแหละเนาะ แต่แล้วผมก็แปลกใจนะครับถ้ามันทำไม่สำเร็จเนี่ย มันก็ดูแปลกๆนะครับทุกคนดูสิครับเก็บมาขนาดนี้จนกระเป๋าเต็มนะนึกดู ไปไปที่ที่ขายกันเลยลุงผมขอดู อ่ามีสตรอเบอรี่ไหนแปลกๆไม่ไม่ไม่ครับผมจะเช็คดูก่อนนะอ๋อนี่ไงสตรอเบอรี่ wind struck สตรอเบอรี่อ๋อสตรอเบอรี่โดนทราย <laughs> ชัดเลยโดนพายุทรายนะครับ และนี่ก็คือสตรอเบอรี่เดินลมธรรมดานะครับโอ้ยเดินลมที่ไหนเราสตรอเบอรี่โดนลมนะครับโดนลมไม่ใช่เดินลมสตรอเบอรี่โดนลมนะ ซึ่งมันจะเออแปลกๆหน่อยอ่าเก็บไว้นะครับ และนี่ก็คือสตรอเบอรี่เปียกนะครับดูๆแล้วมันเหมือนจะไม่มีอะไร แตกต่างกันมากนักนะครับเหมือนกันเป๊ะเลยนี่เพียงแค่มันมีหยดน้ำไหลออกมานะครับเพราะมันเปียก โอเคผมเก็บไว้เลยละกัน เก็บไว้แล้วก็มาหามะเขือเทศที่เป็นหินดีกว่านะ นี่นะครับมะเขือเทศเปียก แต่ก็ไม่มีอะไรนะครับอันนี้มะเขือเทศพระจันทร์สวยนะเนี่ยอันนี้มะเขือเทศโดนลมเหมือนเดิม อันนี้ก็มะเขือเทศธรรมดาโดนลมเหมือนเดิมนี่มะเขือเทศโดนทรายนะครับสวยไหมล่ะครับ ดูไปดูมาเนี่ยผมนึกว่ามันคือระเบิดเลยนะ ในระหว่างนี้ที่เราจะมาดูมะเขือเทศเราปลูกปลูกแครอทดีกว่าครับซื้อแครอทไปให้กระต่ายนะครับโอ้ยทิวลิปส้ม เอามาทำสวนดอกไม้หรือยังไงแต่มันก็อดไม่ได้หรอกครับที่จะซื้อ ที่อื่นก็อย่าหวังนะครับว่ามันจะมีมันไม่มีอยู่แล้วไปที่ที่ขายนะครับ ผมจะขายแล้วนะครับดังนั้นผมจะขายช่องเก็บของของผมเลยเพราะว่าผมเก็บไว้หมดแล้ว ได้แค่หกพันเองเหรอลุง ลุงงกจังอะทำไมให้แค่หกพันไปที่สวนนะครับ ฟึ่งวาร์ปไปเลยขี้เกียจเดินใกล้ๆยังไม่เดินเนอะ โอ้อีกเก้าวินะครับ ใกล้แล้วใกล้แล้วในขณะนี้เรามาปลูกแครอทกันนะครับผม แครอทแครอทอยู่ในแครอทฮัลโหลแครอท อ๋อผมลืมไปผมยังไม่ได้ปิดคำว่า tomato เลยนี่นะ tomato มะเขือเทศนี่ไงแครอทกับทิวลิปส้ม เหมือนเรามาทำสวนดอกไม้นะครับเราปลูกผักใช่แต่เราก็ทำสวนดอกไม้เหมือนกันโอ้ไม่ได้อีกแล้ว แล้วก็เข้าตัวอีกแล้วนะ คือโตไวอย่างนี้ก็ดีนะครับดูแลไม่ยากด้วยไม่ต้องดูแลอะไรเยอะแป๊บเดียวก็โตดินเราดีขนาดไหนเนี่ย ข้าวโพดก็แปลกดีนะครับมันไม่โตจากใบแต่มันโตจากเจ้านี่ก่อน โอเคครับเรามาเปิดไข่สัตว์กันเลยฟึ้งอันแรกได้เป็น เฮ้ยฟักออกมาสิ เสียงแบบนี้มัน เออ จริงสิ หมานะครับเราได้น้องหมาวิ่งน้องหมาเดี๋ยวก่อนน้องหมาจะไปไหนน้องหมาหยุดวิ่ง มาให้พ่อจับซะดีๆที่อย่างนี้เราจับไม่ได้เออ นี่นะครับทุกคนเหมือนเราจะได้น้องหมานะ มาดูกันฟองที่สองได้ตัวอะไรเอ่ย รีบฟักออกมาเออหมาอีกแล้วนะครับเราได้หมาหมาใหญ่ด้วย เรามาดูกันครับว่าเราจะได้อะไร กระต่ายอีกแล้วนะครับโอ้โหผมไม่ได้อยากได้เลยกระต่ายเนี่ยดูครับกระต่าย นี่คือสัตว์เลี้ยงใหม่ของเรานะครับน้องหมาตัวหมาโกลเด้นน่ารักน่ารักตัวเล็กนิดเดียว ผมปล่อยให้มันเดินแล้วกัน เดี๋ยวผมจะเอาให้หมาเดินทำไมแล้วผมต้องนี่หมาใหญ่สิหมาเล็กมามาอยู่ในกระเป๋าพ่อเนี่ย เฮ้ย หมาน้อย หมาน้อยหยุดนะ เดี๋ยวจับไปทำลาบเลย ใครว่าหมาทำลาบเลยแล้วอันนี้มันก็ชื่อเมนูนะครับที่มาทำจากวุ้นแทน วุ้นที่มาจากพืชชนิดหนึ่งลาบหมาน้อยเหรอแต่ว่าหมาน้อยตัวนี้เป็นหมานะครับตัวเล็กด้วยหยิบขึ้นมา อ่านี่ครับร้านขายเมล็ดดีเซ็ตแล้วเฮ้ยหมาหยุดดิหยุดพ่อจะจับเจ้า pick up เอา pick up ไม่โดนนะครับแย่มากเลย นี่แหละครับเราฟักไข่สามฟองแล้วเราก็ได้เจ้าหมามา อ่าผมปล่อยไดโนเสาร์แล้วกันผมจะไม่ปล่อย raptor นะเดี๋ยว raptor มันกินนะครับ เออ raptor มันเป็นไดโนเสาร์กินเนื้อเนาะผมปล่อยสเตโกซอรัสกลับไปคืนนี่แหละไม่อุ้มมาแล้วหนักดี อ่าลูกพ่ออยู่นี่นะมันกินอะไรทุกคนก็ ไม่รู้หรอกครับว่ามันกินอะไร ทุกคนก็อาจจะรู้ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์บอกด้วยนะครับผมไม่รู้มันกินอะไรจริงๆนะสเตโกซอรัสนะเพราะถ้าใน Jurassic World เราเอาอาหารให้มันได้ง่ายๆไงครับ เฮ้ยจะว่าไป Jurassic World ก็น่าสนใจนะเรามาดูกันนะครับก่อนปิดคลิปว่าจะมีอะไรไหมเอ่ย โอ้พระเจ้ามันมีพืชมาใหม่แต่ว่าเราไม่มีบารมีจะได้มีแต่มะเขือเทศบลูเบอร์รี่กับสตรอเบอรี่แครอทแค่นี้เลยครับ ไปไปปลูกแครอทปิด job กันนะครับผมแครอทสิบสี่เมล็ด ไปเอาตรงนี้แหละครับเป็นแครอท แอปเปิลผมก็โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยต้นแอปเปิลแปลกจัง โอเคครับคลิปนี้ผมก็ขอพอเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมส่วนคลิปต่อไปจะเป็นอะไรไปนั้นก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับผมเฮ้ยอย่าแลบดิ และที่สำคัญนะครับถ้ากดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนะ โอเคครับจะให้ผมเล่น map ไหนด่านไหน หรืออะไรก็คอมเมนต์บอกด้วยนะครับเย้หน้าคมๆขอบคุณที่รับชมขอบคุณครับบ๊ายบายครับผมเย้ดูสิครับไดโนเสาร์สเตโกซอรัสกินอะไรอ่ะมันหิวนะครับเนี่ย เย้